สวัสดีครับ ผมแจ็คสเปโร่จากช่องหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่ปุ๋ยบักสีดานะครับ นี่นะครับ บักสีดาที่เฮาสิใส่ปุ๋ย เฮาก็ได้ตัดหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาใส่ปุ๋ยหยังแน่นะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยแรกนะครับ ปุ๋ยแรกนี่เป็นปุ๋ยสูตร 18-46-0 นะครับ ตัวนี้ซอยในการแตกกอ แล้วก็เฮ็ดให้รากแข็งแรงนะครับ เฮาสิใส่ไว้ก่อน เพื่อรากแตกกอ แล้วก็ลำต้นแข็งแรงนะครับ ก็คือบักสีดาเนี่ยบ่ได้ให้แตกกอดอกครับ แต่ว่าไปเสริมราก เพราะว่าของเฮามันเป็นกิ่งตอนเบิดนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ อันที่สองจะเป็นเร่งใบ สูตรเร่งใบนะครับ เร่งใบนี่ใส่ยูเรียนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดโฟม นี่นะครับ ปุ๋ยเม็ดโฟม อัตรา 1 ต่อ 1 ก็ได้นะครับ นะครับ เป็นปุ๋ยเม็ดโฟม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นปุ๋ยยาร่านะครับ สูตรดอกก็คือ 13-13-21 นะครับ ตัวนี้เร่งตาดอก เปิดตาดอก แล้วก็เร่งดอกนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยดอกตัวนี้นะครับ เฮาก็เลยต้องมีเม็ดโฟม เฮาต้องมีปุ๋ยเม็ดโฟม แล้วก็มีปุ๋ยบำรุงราก บำรุงรากนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาใส่แต่สีฟ้าหรือว่ายาร่านี่ไปเลย มันจะออกดอกอย่างเดียวนะครับ แล้วมันจะเฮ็ดให้ลำต้นนี่โทรม ซึ่งบ่เป็นผลดีต่อต้นไม้ตอนของเฮานะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยที่เฮาได้ ก็จะมีสามสูตรนำกันนะครับ สูตรหนึ่งก็คือเร่งใบ เร่งใบนี่คือเม็ดโฟมสีขาวนะครับ เร่งใบ เร่งยอด สูตรสีดำนี่จะเป็นรากนะครับ ระบบราก ดูแลระบบราก ถ้าเฮาใส่กับต้นไม้ธรรมดา หรือว่าต้นไม้ที่เพิ่งจะปลูกนะครับ จะไปซอยในระบบรากแล้วก็แตกกอนะครับ แล้วก็สีฟ้าเป็นของยาร่าก็คือ เปิดตาดอกแล้วก็บำรุงดอกอย่างเดียวนะครับ จะเร่งให้พืชออกดอก แต่ว่าส่วนมากแนะนำพวกใส่กับถั่วลิสงนะครับ ได้ผลดี ปุ๋ยสูตรดอกนี่ครับ 13-13-21 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ตวงบ่ได้หยังนะครับ ใส่มือไปเลย ปกติที่จริงเราต้องใส่ถุงมือนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้เอามา นี่ครับ ประมาณสองกำมือนะครับ สองหยุม นี่นะครับ เราก็ใส่ไปเลย นี่คือต้นฝรั่งที่เราได้ตัดหญ้าออกแล้วนะครับ วันนี้ฝนบ่ตกนะครับ พายุวิภาเข้านะครับ แต่ว่าอยู่บ้านผมฝนบ่ตกนะครับ อยู่อุดร มีแต่ลมหนาววีวี คือจั่งยามเกี่ยวข้าวนะครับ ก็คือใส่ปุ๋ยนี่เฮาบ่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ ว่าเฮาสิใส่หลายปานใด แล้วแต่เฮามีทุนเท่าใดนะครับ อันนี้ปุ๋ยผมซื้อมาใส่อ้อยนะครับ มันเหลือ แต่ปุ๋ยดอกนี่ซื้อมาให้เพิ่นใส่ถั่วลิสงนะครับ แถวบ้านคนปลูกถั่วลิสงหลาย นี่ครับ ต้นฝรั่งของเฮานี่บ่มีฮากแก้วนะครับ เพราะว่าเฮาเป็นกิ่งตอนทั้งเบิดเลย เฮาก็เลยต้องบำรุงระบบรากให้มันดี อันนี้สุยมี่นะครับ พันธุ์สุยมี่ สุยมี่นี่ถ้าได้ปุ๋ยดีๆ ได้น้ำดีๆ นะครับ สามารถหนักได้ถึง 2 กิโลเลยนะครับ หน่วยหนึ่ง ซึ่งแถวบ้านเฮาบ่ค่อยเอามาขายหรอกครับ มันบ่ได้กำไร เพราะว่าผู้ใดจะกล้าซื้อฝรั่งลูกหนึ่ง 2 กิโลนะครับ 2 กิโลได้ลูกเดียว ก็มีคนกล้าซื้ออยู่ครับ แต่ว่ามันก็ตลาดบ่กว้างปานใดนะครับ เพราะว่าผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็อยากได้หลาย พันธุ์ยอดนิยมของบ้านเฮาก็จะเป็นกิมจูนะครับ กิมจูนี่กินได้ทุกโอกาสนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นซุยมี่ ป่านี่ปีครึ่งนะครับ ประมาณปีกับ 7 เดือน เพราะว่าปลูกทีหลังหมู่ ต้นนี้ยังบ่ขึ้นเลยครับเนี่ย แต่ว่าก็เริ่มมีติดหมากติดหยังแล้วนะครับ บางต้น หลายคนก็บอกว่าเป็นหมากชุดแรกนะครับ ให้เก็บออกเบิดบ่ซั้นต้นเขาจะตายนะครับ แต่ผมก็บ่ได้เก็บนะครับ ผมก็ปล่อยเลย ต้นใดยังก็เอา ต้นใดรอดก็เอา เดี๋ยวต่อไปเรามาใส่หงเป่าสือนะครับ หงเป่าสือนี่งามอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าหมากยังบ่ติด นะครับ ปลูกแซมป่ายางนะครับ อากาศดีครับมื้อนี้ ลม มีแต่ลมนะครับ ฝนบ่มี เห็นในข่าวน้ำท่วมทางจังหวัดอื่นนะครับ ก็เอาใจซอยนะครับ ให้เพิ่นผ่านวิกฤตไปเร็วๆ นะครับ สำหรับผู้ใดอยากถามสูตรปุ๋ยก็ถามเข้ามาได้นะครับ ว่าเฮาใส่ปุ๋ยหยังแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้ พืชชนิดใดใส่ปุ๋ยอิหยังดีนะครับ คันตอบได้ก็สิตอบให้นะครับ ปลูกง่ายเป็นต้นยางนะครับ ยางนานะครับ ยางนา นี่ครับ ไปหาเก็บเบี้ยมันมา กำลังเกิด บ่แม่น กำลังโป่ง กำลังแตกยอดนะครับ นี่ ยางนานี่แทบจะบ่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ หรือถ้าเฮาใส่ เฮาก็ใส่สูตรเสมอถิ่มไว้นะครับ ไอ้สูตร 15 นะครับ 15 นี่จะซ่อยในเรื่องของดอก ราก แล้วก็ลำต้น แล้วก็ใบเลยนะครับ ก็คือครบจบ แต่ว่าเป็นปุ๋ยที่มีค่าแบบกลางๆ นะครับ บ่ได้โดดเด่นเรื่องใด บ่ได้โดดเด่นเรื่องใดเป็นพิเศษ ก็คือปุ๋ย 15 15 15 นะครับ สูตรเสมอ ครับผมก็ใส่แล้วแล้วนะครับ ป่าข้างล่าง ครับผมสำหรับคอนเทนต์นี้ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าผู้ใดมีหยังแนะนำ อยากสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ